สวัสดีครับ พบกับหลวงเอ๋คนเดิมนะครับ อีกแล้วนะครับ วันนี้ก็ อ่าอยู่ที่ เขื่อนคุริงนะครับ อ่างเก็บ น้ำ ชลประทานนะครับ คุริงนะครับ ก็อยู่ ระหว่างสองตำบลนะครับคุริงกับซับอนันต์นะครับ ก็เป็นโครงการพระราชดำรินะครับ ของในหลวงรัชกาลที่เก้า นะครับ ก็ เป็นอ่างเก็บน้ำเพื่อเพื่อ ประโยชน์นะเพื่อใช้ประโยชน์ แล้วก็บรรเทา สาธารณภัยนะครับ น้ำท่วม ก็เป็น สืบเนื่องมาจากโครงการแก้มลิงนะครับ ก็ โครงการนี้นะครับจะมีจริงๆแล้วจะมี อ่างเก็บน้ำแบบนี้นะครับ ด้วยกัน เก้าลูกนะครับเก้าชั้นนะครับ แต่ที่ก่อสร้างเสร็จแล้วนะครับ แล้วเสร็จก็แค่ หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งอ่างนะครับหนึ่งลูกตรงตรงนี้นะครับ ก็ อ่า อ่า ทางตำบล ซับอนันต์และก็คุริงนะครับ แล้วก็อำเภอนะครับอบจ.จังหวัดนะครับ ทุกภาคส่วนนะครับ ก็ กำลังนะครับร่วมกันนะครับ ก็พัฒนาและก็ผลักดันนะให้เป็นแหล่งท่องเที่ยว อีกที่หนึ่งนะครับ ของอำเภอท่าแซะนะครับ ของจังหวัดชุมพร นะครับ บรรยากาศดีนะครับ ก็ สวยมากนะครับ ก็ ถ้าหากใครอยากจะมาแคมปิ้งนะครับกางเต็นท์แคมปิ้งนะครับ ก็จะมี ที่กางเต็นท์นะครับ มีที่กางเต็นท์มี ถนนรอบนะครับ ก็สามารถนะครับที่จะมาแคมปิ้งกันได้นะครับ มากางเต็นท์มาตกปลากันได้นะครับ ก็ แต่ต้องช่วยกันรักษาความสะอาดนะครับ อันนี้นี่เป็นช่วงช่วงนี้ฝนจะตกเยอะหน่อยนะครับ ก็ น้ำก็จะขุ่นๆหน่อยนะครับ ถ้าปกติก็หน้า น้ำก็จะใสนะครับ แล้วก็ ตรงที่เห็นนะครับที่เป็นมีสวนปาล์มมีต้นปาล์มนะครับ ก็ ตรงนั้นนะครับก็สามารถที่จะมา กางเต็นท์นะครับ มาแคมปิ้งกันได้ มาทำอาหารทานกันได้นะครับ ก็ มาชมวิวนะครับ บรรยากาศก็ก็สวยมากนะครับ ก็ จังหวัดชุมพรนะครับ ก็เปรียบเสมือน เป็นอู่ข้าวอู่น้ำนะครับ ซึ่งอุดมสมบูรณ์ไปทุกทุกอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นภูเขาเป็นทะเลเป็นอ่าน้ำจืดนะครับ ก็ มีครบ หมดทุกอย่างนะครับ ก็ ถ้าเราช่วยกันร่วมมือกันพัฒนานะครับ อย่าง หลายๆจังหวัดนะครับที่ ช่วยกันพัฒนาจนเป็นเมืองที่น่าอยู่นะอย่างเช่นบุรีรัมย์สุพรรณ นะครับที่ หลายๆจังหวัดนะครับ ก็ เรามี เรามีแรง มีสถานที่ท่องเที่ยวเยอะแยะมากมายนะครับ ก็ ก็อยากจะเชิญชวนนะครับให้พี่น้องเรานะครับชาวจังหวัดชุมพรนะก็ช่วยกันนะครับอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมนะครับ แล้วก็รักษาความสะอาดแล้วก็ช่วยกันผลักดันนะครับให้เป็นสถานที่ท่องเที่ยว ดึงนักท่องเที่ยวให้ เข้ามาเที่ยวกันเยอะนะครับก็จะได้มีรายได้เข้ามาในจังหวัดเราด้วย นะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ ฝากกันไว้ด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะกด Subscribe กดติดตามกันด้วยนะครับที่อ่า YouTube นะครับหลวงเอ Channel แล้วก็หลวงเอคนเดิมนะครับแล้วก็เพจหลวงเอ๋คนเดิมศูนย์ศูนย์เจ็ดเลก้า นะครับก็ ฝากกันช่วยกันกดติดตามช่วยกันกดแชร์กดไลค์ด้วยนะครับจะจะได้มีกำลังใจในการที่จะ ทำคลิปกันต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็อยู่กับ ผลิตภัณฑ์ดีๆจาก Legacy นะครับผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพ จาก Legacy นะครับไม่ว่าจะเป็นรีบอนนะครับผลิตภัณฑ์รีบอนเป็น เซตสำหรับ ลดไขมันลดน้ำหนักเพื่อสุขภาพนะครับก็ ฝากกันไว้ด้วยสำหรับคลิปนี้ก็ขอลากันไปก่อน สวัสดีครับ